หนึ่งสองสามสี่ สวัสดีค่ะ สวยได้ไม่ยากวันนี้มาแปลก มีคนมานั่งข้างๆด้วย
ครับผม
นะคะ วันนี้มาทำอะไรกันคะคุณ
อ่ามากินมาม่าโชว์ครับ
กินมาม่าโชว์
ครับ
เป็นมาม่าที่แพงมากแต่เคยซื้อมา
<laughs> มาม่า ไม่ใช่ครับมันคืออะไรอ่ะซัมยัง hot chicken นะ
อ่ะ
ราเมง
ให้สาวๆดูหน้าซองหน่อย คืออันนี้คือใน ยูทูป คนทำกันเยอะมาก
อ่าใช่ครับ
ต้องใช้ภาษาวัยรุ่นว่าเว่นกันเยอะมาก จนเราสองคนอยากทราบว่า
ครับผม อยากจะรู้มันเผ็ดขนาดไหนกันเชียว
อ๋อ
นะครับ
ใช่ แล้วจะมาคนเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่ามาตรฐานในการกินเผ็ดของแต่ละคนก็ต่างกันไป
ครับผม
พี่อือก็กินระดับหนึ่งคือระดับน้อยมากพริกสามเม็ดอะไรแบบนี้ ระดับเจก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย
ครับผม
นะคะ เราก็เลยปรุงมาสำเร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ในชาม อ่ะ ภารกิจของเราก็คือเราจะกินกันสองคนจนหมดชาม
ต้องกินให้หมดด้วยนะฮะ
ต้องกินให้หมด หอมเนาะ
เผ็ดจริงเปล่า
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อน ก่อน ก่อนชิม อันนี้เอาเอาให้ชิม
มีกากด้วยนะฮะ
อันนี้คือถ้าปกติอ่ะเขาจะกินกันที่เส้นที่ต้มแล้ว
โอ้โห
แต่อันนี้เส้นที่ยังไม่ได้ต้มสาวๆบอกเลยว่าเหมือนเหมือนกินโฟมอ่ะ นะ นะเหมือนกินโฟม
มัน
เนี่ย
ไม่ค่อยโอเคเลยอะ
ใช่อ่ะคนก่อนคนก่อน น้ำโควต้าคนละขวดนะพี่
โอ้โหทำไมคนแล้วคนแล้วมันมีความเผ็ดนะผมจะกลิ่นนะฮะ
โอ้โหแค่กินก็รู้แล้วว่าเผ็ด คนเสร็จเป็นแบบนี้
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนน้องๆ บางคนอยากทราบว่าไปซื้อมาจากไหน สั่งเว็บหรือเปล่า
อ๋ออ่า โลตัสครับผมโลตัสเอ็กเพรสนะฮะ
โลตัสเอ็กเพรสใช่
ห่อละสี่สิบห้าบาทครับสองห่อเก้าสิบเพราะมีสิบบาทก็ซื้อน้ำไว้กินครับผม
น้ำนี่ขวดละสิบบาท สิบบาทก็ไม่พอซื้อน้ำกิน
ไม่พอกินสองคนก็โอ้คนขวดเดียวไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับน้ำ
อืม นะ
เอาอย่าง
มา ชิม เดี๋ยวชิมกัน
ต้องเอานิดเดียวก่อนได้ไหม โอ้โห
ไม่หวานเค็ม
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ไม่แต่งหน้าด้วยนะ วันนี้จะให้เห็นสีปาก อันนี้ทามาแต่ ลิปมันอย่างเดียวเลย
โอ้
ลิปมันที่ไม่มีสี
เหมือนเหมือน ไม่ธรรมดานะ
ไม่แต่งหน้าด้วย จะได้เห็น สีหน้าแววตา ใครจะแพ้ กินสองคำก็แพ้แล้ว
โอ้ เออมันมันก็เผ็ดนะครับ มันก็ถือว่าเผ็ดนะครับผมเริ่มหมวนหมวนเส้นเล่นนะครับผม
อืม ไม่ได้กินให้หมดนะ สี่สิบห้าบาทนะ แต่เส้นเหนียวดีนะแล้วตอนต้มเส้นอะ ต้องใส่น้ำเยอะหน่อย เพราะว่า เส้นเขาดูดน้ำ พอต้มเสร็จนี้จะเป็นน้ำแบบข้นๆเหมือนน้ำแป้งเปียกอะ
<coughs> น่าจะกินไปประมาณสิบห้าบาทแล้วนะครับผม <laughs> มันมันก็เผ็ดนะครับ คุณอ้อมว่าไงบ้างครับรสชาติ
มันเผ็ดพริกไทย
พริกไทยไหนวะ
แต่ก็เผ็ดนะ
เผ็ดไหมเอ่อต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่ทานเผ็ดอยู่แล้วก็อาจจะ ก็พอรับได้ครับ
อืม
แต่ถ้าคนที่ไม่ทานเผ็ดเลยเนี่ย มันก็มีซีซาร์นะมันมันผมว่ามันก็เผ็ดนะ
มันกินเร็วจังอะ
อืม ตัวใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามแบ่งห้ามแบ่งอย่าอย่าอย่า อย่าอย่า ห่อหนึ่งตั้งเกือบห้าสิบบาทนะครับ
อืมเหมือนทาลิปเลยพี่นะ
อ๋อ
ใช่ปะ
เยี่ยม
ทำไมตัวไม่เห็นมีสีอะ
อืม อ๋อดำครับ
ตาแดงๆเหมือนจะป่วย <laughs>
เฮ้ยเอ้ยใครแพ้บอกว่ามีคนแพ้เนี่ย
อืม แล้วพลังงานเยอะนะ
ห่อหนึ่งรู้สึกเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยสี่สิบ กิโลแคลนะฮะ ก็ให้แบ่งทานประมาณสามครั้ง
อืม
บ้าบอคอแตกใครจะไปกินสามครั้งครับผมห่อหนึ่ง
ก็อิ่มนะ อืม
มันไม่ใช่ snack ครับผมมันมันน่าจะเป็นอาหารจานหลักนะฮะ
ก็คลุกเสร็จเนี่ยก็เก็บตู้เย็นแล้วก็ค่อยกินต่อมื้อต่อไปอ่ะ
อ๋อจะเอาไปอุ่นเอา
ไม่ต้องอุ่นกินเลย
อ๋อโอเคครับกินเลยด้วยอ๋ออ๋อเขาใช้ความเย็นเขาสู้กับความเผ็ดนะฮะ
อ่ะ
ลองไปใช้กันได้นะครับผมไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า
อืม งั้นเดี๋ยวอ้อมทำตามคำแนะนำได้ป่ะซองหนึ่งกินสามครั้ง
<laughs>
โอ้มันพริกเกาหลีด้วย อืมใจเย็นดิ
ไม่ไม่ไม่ได้วัดว่าชนะแพ้ตรงที่หมดก่อนหลังครับเอาทานให้หมดก็พอครับ
หมด
ผมกินไว้อยู่แล้วโอ้ย
เด็กวัดเด็กวัดเก่ากินไว้ อืม
อืม
อืม ก็มีรสชีสนะซื้อรสชีสมาชิมกันนะ
<laughs> มันจะไม่เผ็ดใช่ไหมรสชีส
เห็นเขารีวิวกันก็เผ็ดเหมือนกัน
โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
โอเคอ่ะเดี๋ยวดูคุณอ้อมทานต่อกันผมขอกินน้ำก่อน
อืม
เหมือนจะป่วยฮะอาการ <coughs> ร้อนนะฮะเนี่ยรู้สึกเหงื่อแตกนะฮะ <laughs> มันเป็นจะร้อนนะฮะร้อนเหงื่อแตกเลยนะฮะ
แล้วโปรเจกต์นี้ไม่ได้เคยทำเองนะ คนนี้คิดทำเป็นคนซื้อมาด้วย
ผมซื้อด้วยนะครับผม
แอบซื้อ
แอบซื้อด้วย
ถ้าพี่อ้อมซื้อไม่ซื้อ
มันแพงครับ
แพง
มันแพง ไหวไหมช่วยเปล่า โอ้โห ไม่เป็นไร โอ้กินแค่นี้ก็เก่งแล้วเนี่ย มาช่วยป่ะ
ด้วย
มามามา สรุปเลย
ชิมน้ำกันได้ไหม
รสชาติ นะได้
หืมเหงื่อ
ก็บอกแล้วว่ามันร้อนหรือเปล่า โอ้มันเริ่มออกอาการแล้วท้องถึงเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ อ๋อโอ้โหเอาหมดคนเลย
อืม
โอเคครับเรียบร้อยมันแพงต้องกินให้หมดครับผม
น้ำหมดขวด
ไหนใครบอกชอบกินเผ็ดนะผมเห็นอาการออกเยอะกว่าผมอีกนะเนี่ย
โอ้ อืม โอ้ย เย็น น้ำหมดขวด
โอเคครับ
กับมาม่าหมดชามอ่ะให้มาดูกันหน่อยว่าหมดจริงๆเย่หมด ของไม่เหลือ
เอาหมดแล้วครับ นี่ไง <laughs> เรียนผิดด้าน
<laughs> อ่ะเราสองคนสรุปว่าเผ็ด ดูปากดิ
เผ็ด เผ็ดไหมครับก็สกอร์ความเผ็ด น่าจะผมให้ประมาณ เต็มสิบผมให้ประมาณ หกถึงเจ็ดแล้วกันเพราะว่า มันไม่เผ็ด
มันไม่เผ็ดเหมือนพริก
เหมือนพริกบ้านเรา
มันมันร้อนเหมือนพริกไทย
ครับผมมันน่าจะร้อนเป็นพวกเครื่องเทศอะไรของเขาหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะฮะ
ใช่ แต่ถ้าถามว่ากินได้ไหมกินได้นะ
ได้ครับทานได้ครับ
อืม
ถ้ามีพอเป็นพวกไก่พวกผักอะไรอย่างนี้ผมว่าน่าจะโอเคกว่านี้ครับผม
เป็นผัก
นะครับใช่ใส่ผักครับผม <laughs> มันต้องมีอะไรมาช่วยบ้างครับความเผ็ดครั้งนี้ครับผม
ไข่ก็ได้เนาะ ไข่แบบ
อ่า
แบบยางมะตูม ไข่อองเซนเซเว่นอะไรเงี้ย
ครับผม
ต้มเองก็ได้
ใช่ครับ
นะ ยังไงก็มีเครื่องเคียงกินกันนิดนึงแล้วกัน สรุปก็คือเผ็ดแต่สามารถกินได้ ถ้าพี่อ้อมก็ให้ประมาณ เจ็ดถึงแปด
ครับ
แปดประมาณนั้นนะคะ
ถ้า วัดจากพริกที่เผ็ดที่สุดอย่างพริกบ้านเรานี่พริกอะไรนะ
ที่หน้า หน้าบ้าน พริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูสวนเนี่ยให้ประมาณเก้าถึงสิบอันนี้ก็ประมาณเจ็ดแหละครับ
อืม อืม
ประมาณนั้นนะ
อ่ะ ก็สำหรับคนที่ถามว่า ซื้อที่ไหน โลตัสเอ็กเพรส
ครับผม
โลตัสน้อย
โลตัสเขียวเล็กๆครับที่เหมือนเซเว่นนะฮะ
ใช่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 ก็ไปดูกันได้ สี่สิบห้าบาท แล้วจะมีช่วงลด สามสิบแปดบาท
ครับมันก็แพงอยู่ดี
แพง ถามว่าจะซื้อกินอีกไหม
<laughs> ก็ผมว่ามันเผ็ดเกินนะผมอยากกินเผ็ดๆผมไปกินกินเผ็ดๆดีกว่า
กินส้มตำ
<laughs> มันราคาสูงแต่ก็โอเคครับถือว่าลองกันเพราะเป็นของนำเข้าด้วยจากเกาหลีด้วย
อ่ะ นะ ใช่นะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอกินน้ำหน่อย
โอ้โหมันเผ็ดจริงๆมันจะเผ็ดจริงๆนะฮะ